สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เปิดโผคู่เดือด ตะวันฉาย รีแมตช์ซุปเปอร์บอนซุปเปอร์เล็กป้องกันแชมป์ศึก ONE 170 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 เตรียมพบกับความมันครั้งประวัติศาสตร์ที่พร้อมสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกกับศึก ONE 170 ที่จะกลับมาระเบิดความมันถึงขั้นสุดอีกครั้งณ Impact Arena เมืองทองธานีในวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 เริ่มคู่แรกเวลา 19:30 น.ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทและคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์เตรียมรั้งบัลลังก์มวยไทยสมัยแรกสุดชีวิต จากผู้ท้าชิงอันดับ 2 ของ ranking อย่างนิโคคาริโลกำปั้นเลือดเดือดจากสกอตแลนด์ และสำหรับตะวันฉายและซุปเปอร์บอนก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยประชันฝีมือกันมาอย่างดุเดือดแล้วหนึ่งครั้ง ในศึก ONE ลุมพินี 46 เมื่อเดือนธันวาคม 2566 และเป็นฝั่งตะวันฉายที่สามารถรักษาเข็มขัดเอาไว้ได้แบบหวุดหวิดจากการเฉือนชนะไปด้วยคะแนนเสียงข้างมาก หลังจากนั้นตะวันฉายยังคงรักษาผลงานระดับสูงเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการป้องกันบัลลังก์มวยไทยสมัยที่ 3 เอาไว้ได้ จากการเบียดชนะคะแนนเสียงข้างมากเหนือโจณัฐวุฒิในศึก ONE 167 เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ขณะที่ซุปเปอร์บอนหลังจากพลาดคว้าบัลลังก์มวยไทย ไฟต์ต่อมาจึงเบนเข็มไปกระชากบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งเฉพาะกาลมาครอง โดยการเอาชนะคะแนนเอกฉันท์มารัตกิโกเรียน จอมอึดจากแอลเบเนียในศึก ONE ลุมพินี 58 เมื่อเดือนเมษายน 2567 และล่าสุดงัดฟอร์มโหดสับศอกชนะน็อกยกแรกโจณัฐวุฒิในกติกามวยไทยศึก ONE ลุมพินี 81 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา จนทำให้ได้รับสิทธิ์ขึ้นท้าชิงบัลลังก์มวยไทยเป็นหนที่ 2 ในครั้งนี้ และมีลุ้นสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นแท่นกลายเป็นแชมป์โลก ONE 2 กติกาคนต่อไป ด้านซุปเปอร์เล็กไฟต์ล่าสุดในศึก ONE 168 เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาโชว์พิษสงเพลงศอกปิดเกมน็อกโจนาธานแฮกเกอร์ตีอย่างรวดเร็วด้วยเวลาเพียง 49 วินาทีของยกแรก พร้อมกระชากเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทมาพาดบ่าเป็นเส้นที่ 2 ต่อจากเข็มขัดคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทได้อย่างยิ่งใหญ่ครั้งนี้ซุปเปอร์เล็กพร้อมขึ้นสังเวียนทำหน้าที่ป้องกันบัลลังก์มวยไทยเป็นครั้งแรก โดยจะต้องดวลเดือดกับผู้ท้าชิงฟอร์มแรงอย่างนิโคคาริโล นักสู้ไร้พ่ายจากสกอตแลนด์ดีกรีเจ้าของเก้าอี้เบอร์ 2 ของ ranking ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทที่ความมั่นใจกำลังพุ่งถึงขีดสุด จากผลงานการเผด็จศึกคู่ชกฝีมือฉกาจ4ไฟต์รวด โดยสองคู่ชูโรงที่เปิดเผยมาเป็นแค่เรียกน้ำย่อยเพียงเล็กน้อยในศึก ONE 170 เท่านั้น หลังจากนี้ยังจะมีประกาศคู่มวยมันเพิ่มเติมอีกมากมาย ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ขอติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ